มันก็มีเท่านี้เนาะ
ครับ
คาดหวังแล้วเรียกครับ
กราบนมัสการครับปู
อ่าเจะเริ่มบ้านจะเริ่มบ้าน
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม ครับ
ครับกราบนมัสการครับ
โค้งสุดท้ายเลยที่ปู
เจ็ดว่ามันเจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ย
ครับ ฝันดีป่ะปู
เพราะเพื่อนฝันมันก็ฝันมันก็จำว่าฝันบ่ได้ก็ฝันแต่มือบนล่ะ
โอ้ ครับปู
อ่าฝันว่าได้แห่ทองแห่ทองพื้นไปตึกป่าน่ะนะ
ครับ
ก็ฝันแต่พุ่นล่ะบ่ทันได้ฝันเบิ่งก่อนมาแรงแล้วมัน มันที่ใกล้เขาพรรษาแล้ว
ครับปู
มันเดี๋ยวก็ไม่ฝันกับฝันจะจ่ออยู่ในใกล้ใกล้เขาพรรษา
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อื่นก็วันพระให้เล่าไปงวดนั้นเห็นว่า
ค่ะ
ตรงๆว่าได้หลายคู่สามสองเนาะ
ครับ
ออกสองสองเนาะ
แม่นค่ะปู่แม่นค่ะปู่
ครับ เอาปู ฟันให้เลยมาปูเน้นให้เลยบ่ดีครับ โค้งสุดท้ายนี่
กามีนี่ล่ะเน้นให้ตัวเดียว
ครับ เน้นให้แล้ว
อืมคู่เดียว
คู่เดียวเท่านั้นบ่ปู
อืมอืม
ครับ บน
วิ่งสองเลยนะอืม
วิ่งสอง โอ้ครับปู ครับเจ็ดสองคู่เดียวบ่ปู
เจ็ดสองตัวเดียว
ครับ
ขันยานมันผ่านกับกลับเอาเนาะผู้เดียวนึงเนาะ
อืม
โอ้ปู
ค่ะปู่
เนี่ยกลับเอา
ครับสามตัวสามเจ็ดสองห้าเจ็ดสองนะปูเนาะ
อืมอ่าแต่งตัวกันเล่นเล่นตัวน้ำ
ครับ ครับผม
ครับ
ถ้ามันออกเจ็ดสองสาม
ครับ
คือว่ามันจะออกเจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้า
ครับ
อ่า มันก็
อืม
ถ้ามันถือตัวปีกายมันก็ออกเจ็ดสองหา
ครับ
ปีนี้อาจจะออกห้าเจ็ดสองหรือสามเจ็ดสองเป็นได้เด้
อ่า ครับปู
แต่ว่าสองตัวนี่ฮะ
คือปีกายนี่สถิติเก่ามันสี่โอ้ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับ
ปีนี้มาออกสี่หนึ่งเจ็ดเห็นไหมนั่นน่ะ
ครับปู
ครับผม
ค่ะ
อืม
ปีนี้คือกันนี่
ครับ
อืมปฏิทินนั่นแหละถือยิงละปฏิทินนั่นแหละ
อ่า ในปฏิทิน
ดูปฏิทินนั่น
ครับปู
เลข
อืม ครับ
แต่ว่านี่เป็นชุดที่ปูฟันให้แล้ว บนล่างตัวเดียว
ล่างนั่นมันกระเด็นตัวนี้
ครับ
สองคู่นี่เป็นตัวกัน
อ่า
บ่ได้กลับ
ครับ ห้าแปดตัวเดียวบ่ปู
ว่างให้หาลักสิบ
หาลักสิบเอาปู
อืม
วิ่งตัวไหนเราล่าง วิ่งตัวไหน
วิ่งหาวิ่งหาล่าง
วิ่งห้า ครับปู
ลืมเขียนให้ตัว
ครับ
วิ่งล่างห้า ล่าง วิ่งห้าตัวเดียวนี่
ครับ
อืม ครับ
อืม
อืม
วิ่งห้าตัวเดียว
ครับปู โอ้ ครับท่านผู้ชม ครับ วิ่งห้าตัวเดียว
อืม แต่ว่า FC ตีเอา
ห้าแปดนะปูห้าแปดห้าศูนย์ห้าสามปู
เออให้ FC ตีเอา
ตรง ปู
ครับ
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับบ่ปู
ฮะ
ให้หาลักซิบนี่ตรงตรงๆไม่ต้องไม่ต้องกลับ
ห้าหลักสิบมันเด่นห้าแปด
กลับ อืม
อันนี้
ขันน้ำมนต์บ่ปู
ตีเอา
โอ้
งวดก่อนก็ให้เบิ่งอยู่ถือแม่นบ่16มันมี16 17พร้อมแม่นบ่
ครับ
อ่า
เลขขันน้ำมนต์ปู
มีหลายเลขแต่ปู่
ห้าสองแปดเจ็ดห้าสองห้าสองเจ็ด
ตีเอา
ครับปู อันนี้ปูปูเลขขันน้ำมนต์ปูบ่อันนี้
อืม ก็เฮ็ดอยู่ศาลาพู้นเนาะ
ครับปู โอ้ ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ขันน้ำมนต์
ดวงไผดวงมัน
ครับ
อันมื้อนี้มันมัน
อืม
ครับ
ตีเอาแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ครับ
ครับผม
อืม
มันเข้ามาลางเที่ยนั่นทั้งบนทั้งล่างลางเที่ยมันก็เข้าแต่บน
ครับ ครับปู
สามตัวอืม
ในชุดเลขขันน้ำมนต์นี่
ตีเอา
โอ้หาสองแปดคือชัดแต่ปูห้าสองแปด
อืม
หกก็ได้เก้าก็ได้แต่ว่านี่สองก็คักละนี่สองแล้วล่ะนี่
กับเจ็ดศูนย์ ครับ อืม สองแล้วปู
คือมันจะเป็นตัวนี้บ่ห้าเจ็ดสองนี่บ่
ครับ
ห้าแปดก็มีนี่ เห็นบ่
มีปูหาแปดก็มีหาศูนย์ก็มี
ห้าศูนย์ก็มีนี่ แต่ว่าห้าสามบ่มีบ่มีเลขสาม
ครับผมมีเลขสามปู
นั่นล่ะ
หาแปดนี่ก็มีนี่ปูหาแปดนี่
อ่าห้าแปดนะสัต
ครับผม
ห้าศูนย์
ชัดนะปูเนาะ
ก็มี
ครับ
อันนี้ที่เป็นเลขหนึ่งก็ได้เลขเจ็ดก็ได้
แต่ว่าเลขเจ็ดที่ปูชัด
อืม
อืม ครับ
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ด สองห้าเจ็ดห้าสองหรือห้าเจ็ดสองตีไปได้
อืม
ครับปูอืม
อันนี้มากสิมากเนี่ยไม่ขีดอืม
ครับผม
เลขว่าไม่เลขสอง
อืม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เลขขันน้ำมนต์ปูครับผม เห็นเป็นตัวไหนนะครับเนาะครับแต่ว่าเห็นชัดๆนี่ครับผม
จับเอฟที่จับเหรอ
เจ็ด จับเอาครับเจ็ดศูนย์แปดทั้งนี้ก็จะเป็นเก้าห้าสองหรือห้าสองแปดเจ็ดห้าสองก็ได้เนาะปูเนาะครับผม
อืม เก้ากับหกตัวเดียวกัน
โอ้แตะวาปู เลขแปดที่ชัดเจนเถอะปู
โอ้ยสัตว์แล้วแปดนั่น
โอ้เลขแปดนี่แหม่
หากษัตริย์
หากระชัดกับมาอยู่ในชุดของปูเนาะปูเนาะ
เออ
ห้าแปดเจ็ดสองนี่ก็ได้ก็อยู่ในชุดนี้อยู่แต่ว่าสามนี่บ่มี
เออเออนี่ก็มีห้าก็มีเจ็ดก็มีสอง
ครับปู
อืม
ก็มี
ครับ
ครับ
อืม อันนี้
อืม
อันนี้คันม้วนงวดไหมอันงวด งวดเก่านั้นมันนั่นงวดเก่ามัน
ได้ทายไปอยู่ว่าปูงวดเก่าอะ
ใช่หรอนี่ งวดว่าคัน
ครับ อืม
หนึ่งเจ็ด
ขันน้ำมนต์งวดเก่านะปูเนาะทั้งหนึ่งเจ็ดทั้งหกหนึ่งนะปูเนาะ
เออ หกกับเก้าตัวเดียวกันมาเนี่ย
อืม อันนี้อันนี้งวดเก่า
ออก หนึ่งหก
ครับ อืม
นี่ละตีอเอฟซีผู้ใดมันนี่มันขึ้นอยู่กับดวงไว้ดวงมันน่ะนะ
อ่า
อืม
แต่ละ
ครับ
ครับ
คนก็จับเลขบ่คือกัน
ปู
ครับ
ครับ
อืม
อืม ชุดสามตัวฟัน
อันนี้ อันนี้แปดศูนย์เจ็ดนี่
ครับ อืม ครับปู
อันนี้มันสัตว์เบิดนี่
ครับ อันนี้ของงวดไหนปูเนี่ย
มีเจ็ด มีแปด มีห้า มีสาม มีเก้า มีศูนย์ออก
งวด งวดใดปูเนี่ย งวดแปดงวดศูนย์เจ็ดหรือเปล่า
มันออกแปดศูนย์เจ็ดตรงนั้นน่ะนี่นี่แปดศูนย์เจ็ด
อืม
อ่าอ๋อครับปูครับ
อืม
แปดศูนย์เจ็ด
อ่า ครับท่านผู้ชม
แล้วก็มาออกสี่หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่ง
อ่าหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะปูเนาะ
อ่า
ครับผม
ครับ
ตีเอาดีๆเลย
ครับปู ครับผม เอาบอฝันติปูงวดนี่
ก็ว่าว่าท่านนี่นี่คำนั้นเนี่ยก็จะแม่นตะกองมันใกล้ใจใกล้มือจะจ่อมันฝัน
ครับ แต่ว่ากะ ฟันให้แล้วนะปูเนาะบอบอบอเปลี่ยนมันบ่ปูนี่
ฟันได้แล้ว บ่เปลี่ยน
คือบนบนหนึ่ง
อืมบ่เปลี่ยนแล้ว
บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่ แต่ว่าล่างนี่ปูว่าหาหลักสิบนี่คือว่าตรงๆ
มันมีเลขเท่านั้นนี่
ครับปู
ออกน้ำกันนี่อยู่นี่นี่
ครับ
ออกล่างน้ำกันจับดีๆรถ
อืม หลักสิบล่างนี่บ่ปู
นะห้าตัวเดียวหลักสิบล่างยิงใส่เลย
ครับ อืมก็จะหาสามหาแปดหาศูนย์ก็ตามที่ปูให้นี่แหละครับผม
วางลักกันแล้ว อ่า
ครับ อืม
หลักสิบล่างห้าตัวเดียว
เอาปูสามเจ็ดสองกับหาเจ็ดสองนี่ ฟันหางไหน
อืม
เน้น เน้นตัวไหนปูสามเจ็ดสองกับห้าเจ็ดสองนี่
สงสัยที่อัน แน่นอน แน่นอน
ครับผม
ครับปู
บ่เหลือแล้ว
อ่าว่าได้
อืม
ครับ อืม
ตั้งแต่เบิ้งโลดครับว่ามีคันคันว่ามีเลขเจ็ดสองอันนี่จังแต่เบิ้งเดี๋ยวนี้เลขเพราะว่ามันตรงกันหลายหมอง
แมนปูแมนครับผม
อ่า
ครับ ชุดล่างเอานี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
พระหัตถ์ก็ยังว่าซื้อใส่ละปูพระหัตถ์ว่ามันอันน่ะ มันเขาจากอัน
ครับ
เขาก็ย่านคือกัน เขาก็บ่กล้าเสี่ยงคือกันเจ้ามือน่ะ
ครับ อืม
ลางเทียมันก็ออกเลขแบบว่า ปีเก่าเอามาออกจังซี่ก็มีนะนะ
ครับ ครับ
ครับผม
มันก็เคยเป็นคือกัน
อ่า
คือว่าคันผู้ใดสิไปว่ามันออก17เนาะ
ครับปู
อืม ครับ
ลางยังออกหกหนึ่งอีกบัด
ครับ
คืองวดนั้น18แล้วก็มา19เนาะเห็นบ่
อืมครับ
ครับปู
นั่นล่ะใกล้ๆกันจังนั้นล่ะ
ครับ
07 807ผู้ใดสิไปว่ามันออก17บางวันต่อมาแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือกัน อันนี้คือกัน
ครับ
ออก17แล้ว ถ้ามันออกตัวนี้เด้ไว้เดี๋ยวคาดการณ์ได้เนาะ
ครับ ครับ เอาบนวิ่งสองนะปูเนาะ
เออ
ฟันที่สองครับ บนวิ่งสองครับท่านผู้ชมครับเจ็ดสองนี่ก็ถือว่า <laughs> เนาะปูเนาะอ่าเจ็ดสองนี่ดังครับครับ
อยู่ในดีละโต๊ดเอาก็ได้
อ่า ท่านผู้ชมนี่ครับกับสามตัวครับสามเจ็ดสองหาเจ็ดสองครับนี่ครับเนาะครับส่วนล่างปูวาวิ่งห้าครับผมห้าแปดห้าแปดคู่เดียว วงกลมเน้นๆเลยครับหาศูนย์หาสามตัวร่องนะปูเนาะครับ ปู
คันมันบ่เป็นบ้าไปอยู่หลักหน่วยอีก
ครับผม เอาล่างครับท่านผู้ชมครับล่างวิ่งห้าครับผม
นี่เนาะครับ แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ บนปู่วงให้ตัวเดียวเลยครับเจ็ดสองวิ่งสองนะครับ ปูจับสามตัวให้ไปที่สามเจ็ดสองนะครับห้าเจ็ดสองนะครับอืมลางโอ้ยลางนะครับ ปูวงกลมไปที่ห้าแปดนะครับ ตัวร่องคือห้าศูนย์ห้าสาม
เออลงเฟซไปก็เจ้าสิกดถูกใจก็เจ้าสิเบิ่งลงเฟซไปอยู่ในเฟซมันหลายแล้วงวดก่อนก็เห็นหลาย
วิ่ง วิ่งไปที่หานะครับนั่นนะครับ มันเป็นแนวทางเนาะครับ
ลงในเฟซ
มันมีเขามีหลุดเนาะครับก็จะว่ากันเนาะครับเนาะอืมเสนอเป็นเพียงแนวทางครับ ผู้ใดรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม